สวัสดีค่ะ ยายอยากกินตำแตง อยากทานตำแตงยายเลยก็ตำซื้อแตงมาสิบบาทก็เลยมาตำของเราปลาลมปลาร้ามี
ค่ะ มีตำแตงนะคะ
แล้วก็แกง แกง
แกงหน่อไม้ใส่ไก่นะคะ นี่ ตีนไก่
แล้ว
กินตอนเย็นๆนะคะ
แล้วก็มีกุ้งมี
มีขนมจีนค่ะ ทอดปลาทูให้เมทันนะคะ
ปลาทูสิบห้าบาทเองถูก
ตัวใหม่กุ้งค่ะ
กุ้งฝอยๆแบบบ้านนอกอ่ะ
ค่ะ
บ้านยายก็ไปไปช้อนมากิน
เดี๋ยวดูกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ
แม่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมทันกินอะไรคะ
เป็นจริงค่ะ
กินข้าวกับอะไรคะ
ปลาไปทัว
อืม มากินข้าวด้วยกันนะคะ
แม่จะแล้วเกีย
อ่า
จีแมวจะแล้ว
ค่ะ
จีแมว
เออกินข้าวลูกกิน
โอเค
แมวจะแล้ว
จ้า ปลาทูจะให้แมวนะคะ <laughs> เขาก็เลยคิดถึงแมวเฉย
แมว แมวจะแล้ว
อืมหางงอ
ขอน้อยว่าทนใจ
ค่ะ ค่ะ <laughs> แมวที่เลี้ยงนะคะ แมวยายเลี้ยงหางงอ
แมวไม่กินบะทู
มันทำไมคะ มันหาย อ๋อ กินปลาทู
แมว
<laughs> แล้วมันทำไมคะตอนนี้
แมวมีเหนียว
ตายยัง
แต่แต่
อืม เก่งค่ะลูกเก่ง เก่ง
ยายยาย
รักมากนะคะ
ยายชอบกินเนี่ย <laughs> กุ้งอะไรกุ้งฝอยอะไรเงี้ยเออ
กุ้งฝอย
ลายแมว
กินดี
เมียเมีย
จ้ะ
กินกับตำเนี่ย
มาทองตะ
นี่
เมียจบ
อืม
ตำแตงนะ
มันมาทอน
สงสารมากเลย
ไม่ต้องซื้อของแพงมากิน
ไม่ทำหมอจะทำหมอเลย
จานนี้หกสิบบาทหม้อนี้ก็ร้อยหนึ่ง
เมียแมว
จ้า
ไปสิบบาท
เออทั้งขนมจีนทั้งอะไรร้อยหนึ่ง
ห้าสิบบาทกับแมว
ปลาทูเออปลาทูเค็งสิบห้าบาท
จ้า สิบห้าบาท
เออนี่สิบบาท เราไม่ต้องไปกินของแพง
มาชูมาชูสิบบาท
จ้ะ
เออปลาทูสิบห้าบาทลูก
อืม เก่งค่ะลูก เมทันชอบกินปลาอย่างเดียวเลยนะคะ
ทำน้ำเยอะแยะ
หกสิบบาทจานนั้น <laughs> ชอบซื้อมากิน
ขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคน
อืม
มันมันมันไอ้นั่นน่ะ
อืมอร่อย เมื่อมันใช้มือ
กินเลยลูก หนูใช้ช้อนนะ ไม่ได้กินขนมจีน แม่กินขนมจีนใช้มือ อืม อืม ใช้ช้อน
อืม
อยากใช้มือตามเด็กน้อย
อยากอยากกินอะไรก็ทำกิน <laughs> ยายเป็นคนร้อยเอ็ดชอบกับข้าวอีสาน
ไม่ใช่ขายจ้ะ
อืม
อืม
อืม มาค่ะ อร่อยค่ะ
อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมาก ไม่ใช่ช้อน
อืมค่ะอืมเจ๋งอ่ะ
อร่อย เข้าเลี้ยงแมว
ไม่ได้ทะเลาะไม่ได้ทะเลาะกับหมาแล้วบานไม่หนวกหูแล้วนะลูกเนาะ มันขึ้นสวรรค์ไปแล้ว
ไม่แล้วว่าแมว
เออหางงอขึ้นสวรรค์ไปแล้ว
ใช่ไหม
ไม่ได้ทะเลาะกับหมาละ
รู้จักมาบอกลุงลุงป้าป้า
เมียวเมียว
อืม
ไม่เสียงเมียว
อืม
ไม่มีน้ำไม่
นี่ไงข้างหลังแมวเต็มเลยค่ะ วันหยุดนะคะไม่ได้ไปไหนเลย
ขนมจีนเส้นเล็กอร่อยสะพานใหม่เขาทำอร่อย
ใช่นะนะ
อันนี้ยี่สิบอันนี้สิบบาท
เนี่ย
อันนี้โลหนึ่งไอ้ครึ่งนี้ครึ่งกิโล
อิ่มแล้วเหรอคะ ไม่รู้ยายอยากกินอะไรแหละหลายอย่างเหลือเกิน
อยากกินอะไรก็ทำกิน
ทั้งอยากกินขนมจีนทั้งอยากกินตำแตง
อ่ากินตอนเย็นก็ได้ขนมจีนไม่ต้องไปทำให้มัน ซุปมะขมมะเขือซื้อมะเขือมาไว้ซื้อปลาทูมาไว้อยากเราก็ซุปกิน
แต่ยายคะ ตำแตงตำส้มตำอร่อยเปิดร้านอ่ะเคยเปิดร้านข้างหน้า
แล้วก่อนขายส้มตำขาย
ไอ้ผัดตรงนี้
อร่อย อืมค่ะกินข้าวก่อนลูกกินข้าวก่อนค่ะ
น้ำแมว
ไปเก็บค่ะกินข้าวก่อนลูก
แต่ก่อนเป็นแม่ค้าขายส้มตำ ขายซุปหน่อไม้ขายอะไร
ไปดูในห้องป่ะ
หนู
ปิดตัวก่อนลูกไม่เห็นนะ ป้าป้าเขาอยู่อยู่ไม่มันไม่ไม่ใช่
เออเออแม่
กินเลยเกิน
อืม
อืมกินก่อน
อืมเดี๋ยวค่อยเล่นลูก
กินข้าวก่อนเขาเล่นเห็นไหมฮะเนี่ย
แม่หนูไว้แม่ไหน
อืมอืมกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนอืมกินข้าวไปเล่นเล่นในห้อง
เออเดี๋ยวค่อยเล่นลูก อืม
No.
เป็นแบบกับข้าวอีสานเรานี่แหละมันอร่อย อืม อยากกินอะไรก็ซื้อมาทำกินไม่แพง
เดี๋ยวก็จะเปิดเทอมนะคะวันอังคาร แล้วไปขายน้ำ เอาน้ำไข่มาม่า ยายก็จะเหนื่อยหน่อย เช้าเย็นเช้าเย็น
มันเหนื่อยทำมาเยอะ เด็กมันไม่มีเยอะหรอก โน่นจะออกไปก็ บ่ายโมงครึ่งโน่น ขายของตอนเช้าก็มาตอนสี่โมงก็มันพักผ่อน
อืม ซุปเปอร์ฮีโร่กินหมดเลยยาย
เก่งจังเลย เอาหัวปลาทูมาให้ยายหน่อยยายจะเคี้ยว
ซุปเปอร์ฮีโร่กินหมดเกลี้ยงเลย ยายชอบกินอะไรเนี่ยเห็นไหมหัวปลาทู
หัวปลาทูมีวิตามิน ชอบประกอบแล้วก็เคี้ยว
ตำแตง
อืม แม่
เก่งลูกเก่งจัง กินเยอะ
เอาข้าว
เอาถึง ห้าบาท
ไปตักมา ตักข้าวเป็นค่ะทำทำเองหน่อยไม่ท่านเก่งทำทุกอย่าง เก็บจานข้าวเก็บอะไรเอง ตักข้าวตักอะไร ยกขึ้นก่อนยกขึ้นดีๆยกขึ้นดีๆลูก
อืมอยากจะให้ลูกมันร้อน อืม เอาเปิดขึ้นให้ยายหน่อย เปิดฝาหม้อให้ยายหน่อยลูก
ข้าว
อืมอืม เอาเปิดให้ยายหน่อยอ่ะ
ยกขึ้นก่อนยกขึ้นตั้งขึ้นก่อนแล้วก็ไอ้นี่
บอกเปิดเปิดฝาหม้อให้ยายหน่อย
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องมันมันยังร้อนอยู่ลูกข้าวคือข้าวมันเพิ่งหุงใหม่
พอ
เออกินไม่หมดเดี๋ยวก็ให้ยาย อ่ะไปค่ะไป มาเลยมาเดินมาเลยค่ะ
แม่เอาข้าวครัว
จ้ะ
ข้าวครัว
ข้าวปลาทู
ครัวฮัลโหล
ปลาทูหางงอ
อืม
เมทัลแล้วเมทัลเป็นหางงอแล้วทีนี้ หางงอไม่อยู่แล้ว
เราอยู่แล้ว
ใส่เลือดไก่ไปด้วยคนไม่มีฟัน
ท่าน
ใส่
ใกล้ขึ้นแล้วโอเค
อะไรนะคะลูก
ท่านหน่อย
ฟันขึ้นแล้วเป่าก่อนเป่าก่อน
<laughs> ชอบกิน
เป่าก่อนลูกเป่าก่อนแม่เป่าให้ร้อน
ไปซื้อ ห้างอยู่ใกล้ๆนี่เราอยากอะไรเราก็ไปซื้อมากิน
อุ้ยปลาทูมันอร่อยแม่ปลาทูกินนะนะ
เออซื้อมา
มันไม่จืด
ซื้อมาหกตัวนะ ตัวใหญ่มากมันก็ไม่อร่อยตัวเล็กมากมันก็ไม่มีเนื้อไงเอาประมาณตัวเท่านี้ ถึงจะเจอปลาทูแท้
แม่แม่ที่บ้าน
อืมอืม
อืม ตำไม่เผ็ด ตำแตงไม่เผ็ดคนแก่กินไม่เผ็ด
แม่ยาย
จ้าได้เลยลูก
หน่อไม้นี่เคี้ยวๆไว้นานๆยิ่งอร่อยนะ
เสียงเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวหน่อย
ตัวใหม่นี่กินกินอาทิตย์ละครั้ง มีโปรตีนเขาบอก
เท่าไหร่แม่
ฝรั่ง ฝรั่งมันบอก
เท่าไหร่
นี่สี่สิบบาท
สี่สิบบาทซื้อมาทอดเองนะ
อันนี้ยี่สิบ
ถ้าซื้อตามรถจะได้สามรอบเนี่ย
ขีดละสิบบาทนะ
แม่ แม่อบเบอร์
อะไรเลย
ซื้อแบบนี้มันอร่อยมันเอามาสดๆเราจะเอามาคั่วมาอะไรเอาไม่ต้องไปทอดน้ำมัน อร่อยไหมล่ะไม่ไม่ชอบกินไหม
มันเล็ก
พอกินแล้วมันอร่อย
นี่มันไม่ใหญ่ เด็กๆตอน ตอนเรียนสมัยเรียนนู่นนี่ก็ไม่กินโตหน่อยมีลูกอะไรก็กินไปเถอะ พอแก่แล้วก็ กินได้หมดทุกอย่างเสียดาย
อร่อย ในห้างอ่ะเนื้อมันเยอะโครงไก่อ่ะ โลละโลละยี่สิบแปดบาทเนื้อเยอะเนื้อเยอะมากๆ
ถูก เดี๋ยวยายเขากินขนมจีนอีกรอบ
อืม ซื้อหน่อไม้สามสิบบาท ซื้อนี่สามสิบบาท มะพร้าวยี่สิบห้าบาท มาแกงเราไม่ต้องไปทำให้มันเปลืองเงินมากมันหายาก
จ้า โอเคเดี๋ยวซื้อให้ค่ะ
หมอเขาให้กินก้างบ้างอะไรบ้าง แคลเซียม
โอเคนะคะ อิ่มแล้วนะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ปู่และยายนะคะ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย จ้า